เฮ้ย ตัด
ทำอะไรอ่ะ
เข้าของ
มาค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น สาวอวบ SD นะคะแม่แม่ มาจ้ะมาจ้ะ ลูกนี้ราคา
990 1,990
ราคา 1,990 บาทนะคะ ลูกรีวิวเหลืออยู่ที่ 1,790 บาทค่ะแม่แม่
ตอนนี้เราดูก่อน นะฮะไป
งาน SD นะคะลูกค้างาน
แป๊บนึง
SD นะคะเพิ่งลงใหม่เลยนะวันนี้ลูกค้าสินค้าลงใหม่วันนี้เลยนะคะใครอยากได้นะคะรีบกันเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสินค้าขายดีพรีเมียมนะคะเรามาเปิดให้ดูกันทุกล็อตนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับแม่ๆที่อยากดูงานสินค้าตัวอื่นนะคะก็รอคอมเมนต์กันมาได้หรือว่าแจ้งได้เลยนะคะถ้าเรายังไม่เปิดเราจะมีตัวอย่างงานกันให้ดูนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ราคา
เปิดไม้ป่ะ
ปกติอยู่ที่1990นะคะลูกค้า1990เนาะลูกรีวิวเหลือ1790นะคะแม่นี่เนาะงานสาวอวบค่ะแม่งานสวยๆงานจึ้งๆนะคะเงียบเหงานิดหน่อยนะจ๊ะตอนนี้หนูอยู่คนเดียวก่อนนะคะรอแป๊บหนึ่งแม่เปิดกันให้ดูกันทุกตัวเลยค่ะ มา
ไกลๆป่ะ
SD นะคะงาน SD ค่ะ มาโชว์ตัวกันเลยลูกค้าราคาไปต่อได้กำไรดีนะคะลูกค้าเอาไปใส่ไม้แขวนตัวไหนยับก็รีดนิดนึงเนาะแม่ รีดสักนิดสักหน่อยทำราคานะคะลายสวยลูกค้าลายสวยๆเลย เรามาขึ้นให้ดูกันอ้าวเพลงหาย นี่ลูกค้า
เราอาจจะเปิด
ฉันไปเดินไปได้ยังไงล่ะ โทรศัพท์หนูไง โทรศัพท์หนูไง
ไม่เป็นไรไม่ต้องเปิดหรอก
อ่ะ
สดๆไป
ลูกค้านี่ค่ะ ไปจ้ะลูกค้าใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะเราจะเปิดให้ดูกันทุกตัวพร้อม F แล้ว F มานะจ๊ะแม่ สีสันสวยงามค่ะ Colorful มาก
เสื้อสาวอวบ SD มาเขียว มันต้องดูที่เสื้อขาวว่าขาวจริงไหมคะนั้นอะ
นี่
10 บาท10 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 บาท
ลูกค้าดูสวยจริง
รวมค่ะอันนี้ลินินเลยอนค่ะนี่สวยมาก ลินินลายลินินผสมเรยอนนะคะ
รวมผ้านะคะลูกค้ารวมผ้า
รวมอุ้ย อันนี้มาลงกองแกงหมูไปเลยด้วย พวกนี้ เป็นงานที่แบบว่า ขายง่ายๆนะคะพี่เนาะแบรนด์ด้วยก็มีนะคะ อย่างอันนี้เสื้อแม่ๆชอบเลยนะคะ ดูเรียบๆแต่มีอะไร เอ้า
สวยๆ
ทำไมอ่ะ
ข้าชอบ
มา
เดินไปหยิบมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไปหยิบมาเดี๋ยวนี้แม่จะทรงกริ้ว นี่ค่ะ
เอาไปรีดหน่อยเนาะแม่แล้วก็ขึ้นแบบ
ชอบตรงที่มันเป็นขนม สมมติว่าเราอ่ะไปเก็บแชร์ใช่ป่ะที่ตลาด เราก็เก็บเงินไว้ในนี้
ไอตูไปไหนอะ
พี่ให้มันไปทำหน้าบ้าน เราก็เก็บเงินไว้ในนี้แม่ แล้วเราก็เดินไปเก็บแชร์ นี่น้องหนูนี่ เอ้ย แล้วก็ผูกตรงติ๊ก
น่ารักนะลูกค้าดูด
มันน่ารัก นี่คือ10
ี
บาทค่ะ สไตล์ใครสไตล์มัน
ต้นทุนราคาไป10 บาทลูกค้าเอาไปขายกันได้เลย3
อุ้ยวันนี้เรามาธีมชมพู
ตัวร้อยอะไรอย่างงี้ลูกค้าดูสวยมากลูกค้า ยับก็เอาไปรีดขึ้นป้ายเนาะรีดป้ายหน่อยคือดีเลย
รีดพอค่ะรีดพอ
พี่ปุ๋ยบอกสวยค่ะ
ดีเลย
F เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ดูลูกค้ามีป้ายด้วยนะ
ใช่ไหม F ผ้าหรือ F หนูก็ได้นะ พี่ F หนูไหม
สวยมาก
นี่สวยมาก คือน้องเป็นสาวอวบนะ ตัวนี้เรียกอวบใหญ่ได้นะคะพี่ถ้าชอบอวบเล็กกว่านี้ น้องอวบกลางน้องจับมือไปน้องใกล้จะหมดแล้ว ถ้าพรุ่งนี้ยังพอมีเหลือจำนวนเนาะ เดี๋ยวหนูจะเปิด
บางตัวที่เราไม่ได้มาเปิดให้เพราะไม่มีของนะคะลูกค้า
มันจะไม่แล้ว
รีบเลยนะแม่ ถ้าหนู spoil ลงเนี่ยถามได้เลย
ตีจัง ใหญ่ไปเนาะ
จองกันได้เลยอ่ะแล้วทำไมเราใส่สีดำเหมือนกันด้วยอ่ะ
แล้วก็ตีมตามหนูนะแน่แม่น้องเป็นสม็อกตัวเด้อ
อยากได้รีบแม่ราคาลูกรีวิวเหลือแค่179 ค่ะลูกค้า
น้องสวย โอ้ย 179เองเหรอ
ถูกมาก
ถูกไปไหนอ่ะ
นี่มีฮูสด้วย
อันนี้เขากำลังโชว์ใจเขา
โคตรจึ้ง
นี่เดี๋ยวคอเขาใหญ่
ดูลายสิลูกค้า
พี่อ้อดีจ้าคนสวย
พี่อ้อสวัสดีค่ะพี่อ้อเอาเสื้อยืดไปแล้วยืดสาวพี่อ้อชอบมาก
สวัสดีค่ะ ดู
เชื่อไหมพี่อ้อรอบที่แล้วดีนะมันเพิ่งมาจริงๆอ่ะมันหมดด้วยจะบอกว่าลูกค้าเก็บงานยืดสาวอวบกันเยอะมากหนูไม่ต้องเปิดเลยอ่ะเหลือกี่ลูก น่าจะเหลือลูกสองลูกเองมั้ง ไอตัวเล็กไปดูยืดสาวอวบเลยไม่กี่ลูก
ลูกค้าดูเนี่ย
ยืดสาวอวบอินซี
เอาไปรีด เอาไปรีดคือจึ้ง
สี สวย สวยนะคะนี่ลีนินจ้ะเนี่ย ลีนิน 100% จะแบบแข็งกระโปกกระปากอย่างนี้แหละเนี่ยลีนิน 100% เขา เป็นทรง crop top ยืดสาวอวบอินซีไปดูสิ มีกี่ลูก นี่ crop top หรือ crop top crop top แม่ ลีนิน crop top นี่สวยมาก น้องเว้ย สวย ที่แหกปากไม่ได้มันสวยไง
เอา
สวยจนตกสาย ไป 2-3 ลูกแม่เร็วๆ ตัวเล็กงง
เหลือน้อยมากแล้วนะคะ ลูกค้ารีบ F กันเลยนะคะ คุยก่อนได้ก่อนนะจ๊ะโอนก่อนได้ก่อนค่ะ
ขายก่อนรวยก่อนเช่นกัน
เพราะว่าเข้าแล้วแล้วก็จะหมดแล้วเหมือนกันค่ะลูกค้า
ใช่ อันนี้เพิ่งมาเลยนะ
เข้าเร็วออกไวนะคะ ลูกค้างานขายดีเนาะแล้วก็มีแบบแรมๆมาเปิดให้ลูกค้าดูงานในล็อตนั้นบ้างเนาะก็รีบ
สดสด ครับผม
F กันได้เลยนะจ๊ะ
1790อย่านานนะเพราะ จริงๆอ่ะนี่คืองานขาย
ใช่ต้นทุนคือ
พี่อะไรนะพี่แอมมาพี่แอมอยู่ไหนอ่ะพี่แอมมาเอาของไปยัง พี่แอมเอาของที่จองไปยังเนี่ยพี่นะ
เอาไปแล้วเหรอ
พี่แอมเอาไปแล้ว พี่แอมเขาไม่ได้มาวันอาทิตย์หรอ
อาทิตย์นี้ไม่ได้ไง
อ๋อใช่ แม่รีบส่งนะ1 กับ 16น้องหยุดนะ พรุ่งนี้วันนี้ส่งไม่ได้พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ส่งได้แล้วก็ลูกค้ามารับหน้าร้านพรุ่งนี้ได้นะวันอาทิตย์หยุดเด้อแม่
สวยมาก
อย่ามาผิดวันนะ
ลูกค้า
มันหยุดร้านนะ
หน้าสั้นหลังยาวดู น่ารักมาก
มันต้องรีบไม่รีบเขาก็ดูไม่รู้เรื่องเลยนี่ของซอลิดหรือเปล่า
ใช่
ซอลิโออะไรสักอย่าง
สวยมาก
น่ารักมากสไตล์แบบโบฮีเมีย ไม่รู้ว่าหนูชอบดอกหยอกหยอก
ลูกค้าดูงาน
มี summer ซัมใจค่ะ
รอบนี้สวยไหมเสื้อยืดพี่อ้อถาม
ไม่ได้เปิดเลยนะนี่สารภาพจากใจจริงเลยพี่อ้องานหนูเนี่ยมัน
เปิดแต่ยืดขาว
ออกอย่างรวดเร็วจริงๆนะ ยืดสาวอวบเนี่ย มีแต่สวยก็สวยมากเอาแค่นี้ก็พอ เนาะ นี่ลูกค้าเสื้อสาวอวบเนี่ยหนูจะบอกให้ว่าหนูเปิดบ่อยมากเพราะว่าเอาใจแม่ๆเลยแม่ๆชอบดูหนูก็ชอบเปิดเหมือนกัน งานคนอ้วนงานแม่บ้านเป็นอะไรที่แบบว่ามันเข้ากับหนูอะหนูว่าคิดเองเออเองเนาะไม่รู้เหมือนกัน แต่หนูว่ามันขายง่ายไงแล้วกำไรอ่ะคือดีในขณะที่ต้นทุนเขาต่ำมากๆนะคะลูกค้าเอ้าทำไมเราไม่ใส่ให้ดูอ่ะ
ใช่ลูกค้า
แล้วรวมผ้าด้วยพี่ขาเหมาะกับหน้าร้อนบ้านเราไม่หนามากนี่สไตล์แบบอย่างเงี้ยก็มีอันนี้ของแอนนานะคะ แอนนาเทเลอร์เป็นผ้าแบบ
นี่อู้ตัวนี้สวยมากลูกค้า
ผู้ใหญ่ก็มีวัยรุ่นก็มีไหม
ป้ายอยู่ด้วยค่ะ ป้ายอยู่ด้วยนะจ๊ะแม่
เสื้อค่ะ
รวมผ้านะคะ รวมผ้า
รวมผ้ารวมใจ นี่
รวมผ้าแต่ราคาดีมากลูกค้า
อุ้ย เสือแม่มาอะไรอ่ะ
หนึ่งลูกเปิดร้าน แบบมีหลากหลายประเภทให้ลูกค้าเลือกเลย
ใส่ได้หมด
ดูสิลูกค้าน่ารักเลยนะ
อยากได้ เอ้ยของพี่ อี ไม่ใส่
ดูลูกค้าเอ๋ยสวย
เสื้อ บางตัวมันต้องใส่เนาะมันต้องขึ้นหุ่นไม่งั้นมันไม่เห็นทรงนะแม่นะบางทีแบบ
ใช่มันถึงจะเห็น
หยิบมาก็ไม่รู้เนาะใดๆเนี่ยโอ้ยนี่เห็นไหมราศีคุณนายก็จับเลยทันที นะ อยู่ดีๆก็เป็นเศรษฐีดูไบเนาะ
ผ้าดีมาก
เก็บตงเอ้ยไม่ใช่เก็บค่าแชร์
เก็บส่ง เก็บส่ง เก็บส่งแล้วหนึ่ง
โดน อีก อันนี้ใส่ยังไงอะแม่งง
แขวนข้างหน้าค่ะสิ
ควายนาควายนาควายไม่เราเห็นงงมันมีบ้างข้างหลังแม่ตัวนี้สวยมากอันนี้ของ 21 ค่ะ
นี่ค่ะดูสิ
แม่เสือสาวนะ
น้องสีม่วงนะคะ สีม่วง
เสือ จะบอกว่าวัยรุ่นน่ะเขาก็เรามี ตัวนี้สม็อกหลังค่ะนะคะเป็นฉลุปลายน่ารักมาก ออกแบบแนวมินิมอลมินิมอล
นี่ลูกค้า
หนูหยิบลายดอกก่อนเพราะหนูชอบ เป็นคนชอบเป็นการส่วนตัว
ลูกค้าดูสิ
อุ้ย ปะอุ้ยอุ้ยหล่นหล่นหล่น แม่อันนี้ก็ของหนูอีกแล้ว
สวยนะอย่าว่า
สวย สวยค่ะ แม่ออกงานไปจ้ะ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ลูกหลานรับปริญญา ไม่
ถ้าไม่เชื่อน้องจะเชื่อใครพี่อ้อกล่าว
ปากเรื่อมงานคอป้องคออ้อยนี่แม่ดู ยาวไปถึงนี่เศรษฐีดูไบก็ไม่ปาน
แบบเล่นแสงเวอร์ลูกค้า
ยัง ไปกินอีก
ไม่ต้องใส่เครื่องประดับใดๆให้เสื้อมันเล่นด้วยตัวมันเองแล้วมันจะทำให้เราหน้าผ่องไปเลยจ้ะโอ๊ย อลังการดาวล้านดวงมากเลยตัวนี้
นี่
มาม่า
สวยๆใครแม่เธอ
อย่าเรียกม้าเรียกพี่
พี่เปิ้ลเรียกอย่างนี้พี่เปิ้ล เรียกพี่เปิ้ล
ใครแม่เธอลูก
พี่สาว
ปิดเทอมอยากได้งานพิเศษไหมลูก
มา มาเนี่ย กินแซนด์วิชใช่ไหมสองอันใช่ไหม
ลูกใครอะเก็บไปทีสิ
มา
ทำไมเกะกะนะ
กางเกงเอวสูงสั่งมาสวยมากค่ะขายดีด้วย
โอ้ยขอบคุณค่ะตัวไหนก่อนงง
ขอบคุณค่ะ
พี่ปุ๋ย
เอวสูงเหรอ
ที่เราไอ้นี่ไปแน่เลยแต่ใช่อันนั้นสวยทรงมันสวย
อะอย่างอ่ะเอวยืดเหรอแม่
เอวสูง เอวสูง
กางเกงยีน
ใช่ค่ะเอวสูงเกงยีนเอวสูงใช่ไหมคะลูกค้า
อ๋อ เกงยีนเอวสูง
มาม่า มากินแซนด์วิชสองอันใช่ไหม
พี่เปิ้ลเรียกพี่เปิ้ล
ไปกินอีกอันหนึ่งไปจะกินก็ไปกินแล้ว
ถามอะไรไม่ตอบไม่ได้ก็ยิ
ลูกใครหลอกเต้ามากเลยคนนี้
้มอย่างเดียวอ่ะ
นะลูกค้า
ลูกค้า
ใครบอก
ผ้าดีใส่สบาย
ปากอ้อยจะตีให้
ลองพูดสิ
นี่
ลองพูดสิ
ลูกค้ามันน่ารักนะตัวนี้เป็นทรงแบบเหมือนคอมันเรียกคอจีนป่าวะมันเรียกคอ
ครับ
ฉันขอที่จะจัดการ
อะไรอะ
ครับได้เลย
พี่ปุ๋ยบอกตัวที่3,900อ่ะ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ตัวไหน กางเกงอะไร3,900เอวสูง
SHC อ๋อกางเกงแฟชั่นมันบอก ใช่กางเกงแฟชั่นสีสันแน่เลย
ใช่ไหมยีนใช่ไหม อ๋อ
ไม่ใช่ยีนกางเกงสีสี
ที่พี่เปิดที่พี่เปิ้ลบอกว่าไอ้นะ
SHC เดี๋ยวมาเปิดใหม่ดีกว่า แม่
หมดหรือยังคะลูกค้าเติมค่ะ
เติมแม่เติมเดี๋ยวที่หน้าเดี๋ยวให้น้องเขาโชว์ล็อตใหม่ดีกว่า เตือนหนูด้วยเด้อ
นี่ป้ายังอยู่เลยลูกค้า
อุ้ยทำไมลูกไม้มันสวยขนาดนี้วะ
รวมผ้านะคะลูกค้ามีหมด
ป้ายห้อยเยอะจังเลยอันนี้ของปลอมดีกว่าเป็นลูกไม้สีแบบ สีไข่ไก่
สี่ห้าส่วนมีป้ายอะไรติดยีนบ้างคะ
ติดยีนเหรอขาวบาร์โค้ดจ้ะที่ติดยีนนะที่ผสมยีน ขาวบาร์โค้ดพี่ขอแอดมินดูรีวิวก่อนนะ มีแค่ขาวบาร์โค้ดรุ่นเดียวที่ผสมยีนนอกนั้นจะเป็นยีนแยกจ้ะ อุ้ยแม่ลูกไม้ตัวนี้คือแบบว่า
ทำถึง
มันดูแบบ
แพงนะลูกค้าเสื้อที่เป็นลูกไม้เนี่ย
งานบวช งานอะไรอีกนี่งานบวชเนาะใส่กับไอ้ ผ้าถุงอ่ะ
สีทองลดเลย
โอ้โห เข็มขัดดอกพิกุลเนาะ เป็นไง นี่ นึกว่าลูกเจ้าขุนลูกขุนมูลนายมาเลยนะ ใส่ค่ะ
พี่ปุ๋ยบอกเดี๋ยวอาทิตย์หน้าสั่งใหม่
นี่จ้า
โอเคค่ะเดี๋ยว
ได้เลยค่ะรอเลยแม่
มีเสื้อแฟชั่นไซส์ปกติไหมคะ
ไซส์ปกติค่ะไซส์ใช่ไหมจ๊ะมีทุกงานญี่ปุ่นจีน US แม่อยากได้งานไหนขอแอดมินดูรายการได้นะ เสื้อแฟชั่นต้องถามว่าอยากได้จากที่ไหนเพราะอะไรแฟชั่น US ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งจะออกแม่บ้านแฟชั่นญี่ปุ่นก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งจะออกแบบวัยทำงาน แฟชั่นจีนก็จะอีกสไตล์หนึ่งจะเป็นแบบวัยรุ่น คือต้องถามว่าแฟชั่นรุ่นไหนประเทศอะไรเอางี้ดีกว่า มาตรฐานของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันเนาะ สงสัยส่งแบบมาเลยแบบที่อยากได้เดี๋ยวให้แอดมินเขาส่งให้ดูว่า
ใช่ อยากได้ประมาณประเภทไหนแบบงานประมาณนี้ค่ะแอดอะไรอย่างเงี้ยแจ้งกันได้เลยนะลูกค้า
มันคือยังไง บางทีเราก็ไม่รู้นะบางทีเราคำพูดเราอาจจะสื่อสารไม่ตรงกันนะแม่นะ เอาเขาแบบส่งแบบมาให้ดูเลยประมาณนี้จ้ะ
สวยๆ มีหมดแต่อยู่ที่ว่าจะเป็นป้ายไหนของมีขายหรือเปล่านะคะลูกค้า
ตรงกับใจพี่ไหม
อุ้ยสวย
แต่ไม่ปีกเนาะเอาแค่ปีกเพราะว่าปีกต้องผ่า สวย จริงๆอ่ะเสื้อผ้าบางตัวพี่เชื่อไหม มันดูเหมือนไม่มีอะไรจะใส่แบบคุณหญิงคุณนายไปเลยนะ คุณหญิงคุณนายไปเลยจ้ะ หน้าร้อนมันต้องใส่แบบนี้นะแม่ คนเราไม่ต้องสวยไว้ก่อนเนาะ10 บาทก็เปลี่ยนชีวิตคุณได้
ใช่ราคาต้นทุนต่ำด้วยค่ะลูกค้าแล้วก็ไปทำกำไรกันได้ดีๆเลยนะจ๊ะแค่เอาไปรีดหน่อยใส่ไม้แขวนหรือว่าถ้ารีบก็คือกรองผ้าคนไปเลย
อุ้ยตัวนี้น่ารักว่ะ เนี่ย รุ่น
ใช่ตัวนี้ได้ทั้งแขนตุ๊กตาแล้วก็ปาดไหล่เลยนะคะ
จะโชว์แขนข้างหนึ่งก็ได้ แม่อย่าปล่อยนานนะ
งานแบบหลายประเภทเนาะลูกค้ารวมๆผ้ากันนะคะลูกค้า
น่ารักเบอร์แบบนี้น่ารักมากกำลังดี ดอกค่ะโอ้ยดอกฮาวายมาแล้ว
เยอะมาก
ใส่ไงวะ เอ้านี่ เป็นลายแบบวินเทจวินเทจหน้าตั้งหลังยาวอ่ะ เราไม่ต้องพูดแบบเด็กๆหน้าตั้งหลังยาวมาค่ะสวย
สวยมากเลย
สวยมาก ซีฟองก็มีอันนี้ของแอนนามาอีกแล้วอุ้ยแอนนาออกดีจังเลยแอนนากับทอริสออกดีจังเลยบางคนเล่นแบบเล่นป้ายนะพี่นะ ไปคูณ2คูณ3เอาเด้อ ตัวนี้มีทุกผ้าคอตตอนลินินชีฟองสะดุ้งลูกไม้ใส่ยังไงอีหนูลูก
มันเป็นแบบโอ้
ไขว้ปะ มันต้องไขว้เพราะว่ามันไม่เสมอกันแม่ว่าอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะแล้วไอ้นี่ไว้ทำอะไร
ไม่ใช่ แบบนี้แหละ
ไว้เต้านมเหรอ
ใช่ มันเอาไว้ใต้นม ไปไซส์มีป้ายด้วยลูกค้า
ไปห้อยไปโหด
ไปห้อยด้วย
ขอดูงานเชิ้ตค่ะเชิ้ตก็ไม่ใช่เชิ้ตธรรมดาธรรมดาเชิ้ตเป็นคอป้องคออ้อย คอตุ๊กตาแขนจำอุ้ยตัวนี้น่ารักเป็นเชิ้ตที่น่ารักมากๆน้องเป็นสีชมพูป้ายห้อย
ใช่ลูกค้าใส่ทำงานได้หมดคืออันเนี้ยไม่ว่าจะใส่ทำงานไปเที่ยวงานบวชทุกอย่างคือได้หมดเลยลูกค้าเพราะว่าในรวมผ้านะคะจะมีแบบผ้าหลายสไตล์เนาะหลายเนื้อผ้าแล้วก็มีคัดเป็นแบบใส่สบายอยู่บ้านไปทำงานได้อะไรอย่างงี้เนาะลูกค้าเนี่ย
อีหนูบางตัวไม่ต้องใส่ทำงานก็ได้ คุมได้เลยอ่ะ น่ารัก ได้ทุกเทศกาล
ดูสิ ตัวยงเสื้อยืดก็มีประปนกันไปนะคะลูกค้าเพราะว่าเป็นงานรวมผ้านะคะลูกค้าดูลายแบบนี่ลูกค้าพรางหุ่นมาก
สรุปป้าเรียนให้พี่โอ๋ก่อน สรุปป้าเรียน โอ้ยสีฟองแม่สีฟอง
นี่ลูกค้า
สวยมาก
13 ลูก
ดูดิ เหลือ13ลูกเหรอ เหลือรายการไหนส่งพี่โอที ชีฟองสวยมากเลยอะทำไงดีอะ
HD 4 ส่ง 2
สต็อกมันอยู่ในหัวนะฮะระดับเราเก่าๆไม่ต้องไปดู เก่าเอ๊ะ
นี่สต็อกของเมื่อวานใช่ป่ะพี่นับ
ไม่ใช่ HD 4อ่ะส่ง2
นี่
โกหนึ่งอ่ะ
นี่โบไม่มีค่ะ
ฝ่ายโกมี1
ไม่มีค่ะ
เชอรี่ 2
มีตอนไหน ลูกค้าสวยมากเลยนะอันนี้สีเรียกว่าอะไรนะคะ
อย่าพูดถึงเชอรี่ได้ปะ
อะไร
แดงเลือด ไม่ใช่ดิ แดงเชอรี่
ชมพูบานเย็นค่ะแม่
ไม่ใช่ชมพู
ไม่โดนสีอะไรวะ สีอะไรพี่โต้งอะสีอะไรอะ
เชอรี่
อ่านแล้วเนี่ย
สีแดง
เนี่ย
อันนี้แดงวาย นี่สีชมพู
ไม่ชมพู
ชมพูบานเย็น
สีเลือดหมูเหรอ
เลือดหมูไม่ใช่อันนี้ลูกค้ากดมา ใครทายถูกเอาไป
ตอบถูก F กระสอบนี้แถมไม้แขวนค่ะ
เล่นเกมแจกลูกค้าในนี้ดีกว่าใบคำร้านเรายัง
ใบคำแจกไม้แขวน
ไม่ค่อยรู้เรื่องกันอยู่เฮ้ยตัวนี้น่ารักมากมันไม่ใช่เชิ้ตธรรมดานะแต่มันเป็นแบบอย่างเงี้ยลูกค้าน่ารักมาก
อุ๊ยสวย
โอ้ยตัวนี้ก็น่ารัก
ใช่สวย
ลายน่ารัก
ไปโกมดได้ไงพี่ไม่รู้ขายไปแล้ว
ปวดหลังละ แม่เมย์พรุ่งนี้หนูไม่เปิดเสื้อคอตตอนแล้วนะถือว่าเสื้อสาวอวบวันนี้แม่แม่ไม่อยู่ งอน แม่เอฟกระสอบนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวหนูเปิดเสื้อคอตตอนป้ายส้มต่อ นะถือว่าแม่แม่ไม่อยู่ดูงานเสื้อสาวอวบกันหนูไม่เปิดเสื้อ
นะ
หน่อย
งอนแล้ว
ลูกค้าดูดิ
สวยทุกอย่าง
detail คือแบบ ทำงานได้หมดเลยลูกค้า
ทำก็ได้งานไม่ทำก็ได้แล้วแต่
ใช่
เรา ไปไอ้หนูไปโชว์ของจะลูก
สวย ไปค่ะลูกค้าเดี๋ยวเราพาดูงานกันนะคะว่าเป็นงานประมาณไหนบ้างนะจ๊ะแม่
ไปค่ะแม่ ไป มามันขอ
เราก็จะมีขึ้นหุ่นให้ดูบ้างนะคะแล้วก็อยู่ใน ไม้แขวนนะคะเดี๋ยวดู
ไปพาลูกค้าไปดูที่นู่นก่อนป้า
ลูกค้า ดูลายเสื้อผ้านะคะ
เดี๋ยว เอาที่น้องชอบก่อนนะ ใครชอบไม่รู้แต่น้องชอบแบบ น้องจะชอบดอกโดยส่วนตัวในลูกค้านี่10 บาทแม่10 บาท10 บาทไปเลยจ้ารวมทุกผ้านะลูกค้าขารวมทุกผ้าเลย
ตกตัวละ10 บาทลูกค้าถูกมาก
มีทุกผ้า ใช่
สีสันสวยงามนะคะลูกค้าได้ทุกประเภทเลย
สวย พื้นก็มีลายก็มีแม่ไม่ต้องห่วงนะมีทุกแบบทุกสไตล์ผู้ใหญ่วัยรุ่นแขนสั้นแขนยาวนะคะ อ่ะไปดูที่หุ่นกันเลยบ้างนะลูกค้าขาไปจ้า
นี่ค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูนะคะอันนี้ก็คือที่เราไม่ได้เอาขึ้นนะคะแล้วก็มีเยอะมากๆลูกค้าอยากได้แบบไหนนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นป้าย SD มะพร้าวนะคะสาวอวบ